สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Bankza Channel นะครับผม สวัสดีครับทุกคนกลับมาผมแบงค์กับช่อง Bankza Channel นะครับปิ้งหัวใจไปนะครับหน้าเต็มขนาดนี้ด้วยชื่อคลิปคืออะไรนั่นก็คือน้ำหอมที่มีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงนั่นเองซึ่งวันนี้ก็ลงทุนนะมีการแต่งหน้าให้ตัวเองเหมือนผู้หญิงมากที่สุดแล้วมันเหมือนในแค่นี้จริงๆมึง <laughs> ซึ่งตอนนี้ไปเล่นเวทมากล้ามล่ำมากนะครับผมเอ้ยแต่ดูไปดูมาก็เหมือนกับ ฉันจะเป็นตุ๊กตาน่ารัก เป็นไรครับ <laughs> สงสารพี่ลุลามึงก็คือแบบเออเราอ่ะชอบทรงผมใหม่คุณลุลานะรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความเก๋นะครับผมอ้าวโอเควันนี้เราจะไม่ไป mention ถึงลุลาแต่เราจะ mention ถึงน้ำหอมต่างๆที่ผมจะพูดถึงวันนี้เป็นน้ำหอมที่ผมมีความรู้สึกว่า มีความเป็นผู้หญิงนั่นเองครับผมที่ผ่านมาผมจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยน้ำหอมน้ำหอมอ่ะมันไม่มีเพศหรอกน้ำหอมผู้ชายผู้หญิงก็สามารถฉีดได้น้ำหอมผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้ได้มันไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงฉีดน้ำหอมผู้ชายเอ้ยไม่ออกกลิ่นเป็นผู้ชายฉีดน้ำหอมผู้หญิงเอ้ยไม่ออกกลิ่นมันไม่ใช่น้ำหอมจากผู้หญิงกับผู้ชายใช้ด้วยกันได้หมดแต่น้ำหอมที่จะนำมาพูดในวันนี้นะครับผมเป็นน้ำหอมที่ผมค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าดมแล้วมัน mention ไปถึงผู้หญิงมากกว่าที่จะเป็นผู้ชายเข้าใจ feel ปะคุณน้ำหอมบางตัวอ่ะเราได้กลิ่นเช่นอ่า Yves Saint Laurent Y EDP หรือ Yves Saint Laurent Y Le Parfum เนี่ยเราจะนึกถึงความเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยแต่สำหรับน้ำหอมเหล่านี้ที่จะมาพูดถึงอ่ะมันจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบว่า มันจะนึกถึงความเป็นผู้ชายใช้ได้ยากมากกว่าความเป็นผู้หญิงนะครับผมโอเคดังนั้นผมจะเริ่มจากตัวที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นผู้หญิงน้อยที่สุดแล้วก็ไล่ระดับเรื่อยๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโคตรมีความเป็นผู้หญิงเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคเริ่มที่ตัวแรกแล้วกันครับตัวแรกที่ผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นแล้วผมรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงเลยนั่นคือกลิ่นนี้ครับ MISS Dior Blooming Bouquet ครับผม MISS Dior Blooming Bouquet นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่โน้ตของน้ำหอมตัวนี้ไว้นะครับผมผมจะอธิบายกลิ่นคร่าวๆสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับเพราะว่ามีอยู่หกกลิ่นมันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะสำหรับ MISS Dior Blooming Bouquet นะครับผมกลิ่นนี้ทำไมผมรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงเพราะว่าเขาเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเป็นลูกคุณหนูครับเป็นกลิ่นลูกคุณหนูอืมเป็นกลิ่นที่ออกมาในแถวดอกไม้ครับ ด้วยความที่ชื่อของเขาก็บอกเราเป็นไกด์เราอยู่แล้วว่า Blooming Bouquet เป็นช่อดอกไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นกลิ่นที่มีความสว่างไสวเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นสดใสเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกว่าเป็นสาวใสที่มีความน่ารักเป็นผู้หญิงที่มีความแบบ เป็นสาวน้อยวัยกระต่อครับกลิ่นเนี้ยจะไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงแบบที่อายุเยอะเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความสาวน้อยมากเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นมากเป็นกลิ่นที่เหมาะกับการใช้ไปเรียนใช้ไปเดทหรือใช้ไปทำงานก็ได้กลิ่นไม่ได้รบกวนใครนะครับผมในบรรดาน้ำหอมที่รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงในเนี้ยให้เป็นอันดับที่หกจากน้ำหอมทุกอันที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะผู้ชายยังสามารถแอบใช้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะ Miss Dior Blooming Bouquet กลิ่นเขาไม่ค่อยจะติดทน ถ้าคุณอยากหาน้ำหอมที่มีความใกล้กันแล้วก็ติดทนผมแนะนำว่าเป็น Versace Bright Crystal กลิ่นจะมีความคล้ายคลึงกับตัวนี้ คือไม่ได้บอกว่าเหมือนนะ แต่มันจะมีบางอย่างที่คล้ายคลึงกับ Miss Dior Blooming Bouquet แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ทนกว่า อยู่นานกว่า แล้วก็มีความเซ็กซี่ปลายๆของกลิ่นมากกว่าครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้านึกถึงความเป็นผู้หญิงด้วย packaging ด้วยอะไรก็ตามเนี่ย ผมรู้สึกว่า Miss Dior Blooming Bouquet ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่มีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงครับผม โอเค ตัวต่อไปนะครับผมที่ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นผู้หญิง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในความเป็นผู้หญิงของเขาอ่ะผมก็ยังรู้สึกว่าความเป็นมัสนะผู้ชายก็ยังแอบใช้ได้อยู่นั่นคือตัวนี้เลยครับปิ้ง NARCISO RODRIGUEZ FOR HER ตัว อี ดี พี ครับผมสำหรับ NARCISO Rodriguez นะครับผมตัว Her อี ดี ที อ่ะเป็นตัว packaging สีดำเป็นตัวที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมาก เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าผู้ชายก็พอจะใช้ได้ เพราะกลิ่นนั้นนะครับผมมันจะมีความเป็นเบอร์กามอตเข้าไป แต่สำหรับ NARCISO RODRIGUEZ FOR HER ตัว อี ดี พี นะครับตัวที่เป็นขวดสีชมพูกล่องดำเนี่ยเขาจะมีความเป็นพีชถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มีความเป็นกุหลาบอยู่ในกลิ่นนี้นะครับผมซึ่งไม่รู้นะตัวที่พูดมาเมื่อกี้นี้มันอยู่ในนี้ทุกตัวหรือเปล่า แต่มันจะมีความรู้สึกแบบนั้นครับเป็น NARCISO RODRIGUEZ FOR HER ที่แบบ มีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น มีความสดชื่นมากขึ้น มีความเป็นแบบ ดอกไม้ มีความ fruity เพิ่มมากขึ้นครับผม ถ้าเทียบกับตัวสีดำอ่ะ ตัวนี้จะมีความเป็นผู้หญิง จะเป็นความสาวๆมากกว่า ดังนั้นถ้าคุณเป็นผู้หญิง แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเพิ่มเสน่ห์ ให้คุณมีความเป็นผู้หญิง มีความเป็นคนที่น่ารัก เป็นกลิ่นที่มีความเติบโตมากกว่า Miss Dior Blooming Bouquet แล้วก็มีความติดทนนานมากกว่านะครับผม คุณสามารถใช้ NARCISO RODRIGUEZ FOR HER ตัว อี ดี พี ได้สำหรับผู้หญิงที่รู้สึกว่าอยากเป็นผู้หญิง อยากจะเป็นผู้หญิงวัยทำงาน หรืออยากจะเป็นผู้หญิงที่มีความโตมีความเซ็กซี่มากขึ้นกว่าตัวนี้ ติดทนมากกว่า NARCISO RODRIGUEZ FOR HER ตัว อี ดี พี เป็นคำตอบสำหรับคุณครับ ตัวต่อไปที่ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นผู้หญิง แต่ก็ พูดว่ายังไงดี มันก็ยังสามารถผู้ชายแอบใช้ได้บ้างอยู่ แต่มันก็มีความเป็นผู้หญิงมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้ครับ ปริง Britney Spears Fantasy ที่บอกว่าผู้ชายสามารถใช้ได้เพราะว่าเราติ่งคุณแม่บริตส่วนมากก็มีผู้ชายหรือเป็น แอล จี บี ที คิว ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมก็เลยต้องพูดว่าผู้ชายก็สามารถใช้ได้ ส่วนตัวนะครับกลิ่นของ Britney Spears Fantasy เนี่ยเขาจะออกแนวไปแนวแบบว่าอ่ะขอฉีดแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่านะเนี่ย ไม่เหลือแต่ว่าผมจำกลิ่นได้ครับทุกคนอ่ะออกมาแล้วออกมาแล้ว กลิ่นนางจะมีความเป็นขนมครับผมเป็นขนมเป็นคัพเค้กเป็นวานิลาเป็นลิ้นจี่ที่ กล้วมกันมาอย่างแบบหนักแน่นและดุดันทั้งหมด แต่ความดุดันของทั้งหมดนั้นรวมไว้กับความเป็นกีวีของเขาด้วยกลิ่นมันก็เลยออกไปในแนวแบบว่าทั้งกีวีทั้งวานิลาทั้งคัพเค้กอะทุกอย่างรวมอยู่ในมวลเดียวกันครับทำให้กลิ่นนี้มีความแบบหอมมากมีความยั่วยวนมีความเซ็กซี่แบบเต็มขั้นเป็นสาวน้อยที่มีความแบบเบิกบานมีความอู้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือกลิ่นของ Britney Spears Fantasy นะครับผมไปในเชิงนั้นเลยกลิ่นนี้ผมมีความรู้สึกว่าความติดทนติดทนมากๆติดทนข้ามวันแล้วก็เป็นกลิ่นที่ บ้านเรานะครับผมอากาศร้อนน่าจะต้องเบาสเปรย์นิดนึงอาจจะใช้แบบสามสเปรย์ไหล่สองข้างแล้วก็ที่อก หรือถ้าอยากให้คนได้กลิ่นด้วยก็อาจแถมที่หลังไปอีกครั้งหนึ่งพอแล้วนะครับผมอย่าฉีดตัวนี้เยอะมากไปกว่านั้น เพราะว่าคุณอาจจะมึนกลิ่นได้ เพราะผมเตือนคุณแล้วนะว่า มันมีทั้งกลิ่นที่มีความเป็นวานิลา มีความเป็นคัพเค้กมีความเป็นลิ้นจี่ มีความเป็นกีวีแล้วก็ คือมันค่อนข้างที่จะเป็นความหวานที่แหลมในระดับหนึ่งเลยสำหรับ Britney Spears Fantasy ดังนั้นนะครับผมจัดให้น้ำหอมตัวนี้อยู่ในอันดับที่ สี่ ของน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่ามีความเป็นผู้หญิงครับผม แต่ทั้งนี้ก็ต้องพูดเผื่อไว้เพราะว่าแฟนคลับของคุณแม่เป็นผู้ชายค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันเนอะเช่นกูนะครับผม โอเค ตัวต่อไปที่ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นผู้หญิงนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ ปิ้ง อันนี้ได้มาแบบขวดแบ่งเนาะเดี๋ยวจะขึ้นขวดจริงให้ดู นี่คือ Yves Saint Laurent Black Opium ครับผม ผมได้ฉีดเข้าไปที่หลังมือของผมแล้วสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับเรามารู้จักโน้ตกันเล่นๆก่อน หลายๆคนในช่องบอกว่าพี่ผมอยากให้พี่อะรีวิว Yves Saint Laurent Black Opium ได้ไหมครับอ่าได้แล้วนะครับวันนี้ top note จะเป็นกลิ่นของแพรกลิ่นของ pink pepper กลิ่นของ orange blossom ครับ middle note จะเป็นกลิ่นของ coffee jasmine bitter almond แล้วก็ licorice นะครับส่วน base note จะเป็นกลิ่นของวานิลา patchouli cedar แล้วก็ cashmere wood ครับผมสำหรับ Yves Saint Laurent Black Opium นะครับกลิ่นนี้ฉีดมาตอนแรกคือผมได้ฉีดไปแล้วอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะกลัวแบบว่าไม่เชื่อกันอ่ะคือเปิดมาครั้งแรกคุณคุณจะได้รับรู้ถึงกลิ่นที่มีความใสมีความกังวานครับผมน่าจะเป็นกลิ่นของลูกแพรและในกลิ่น top note ของเขาอ่ะมันบอกว่ามีกลิ่นของ pink pepper ใช่ไหมครับถามว่ามันมีความเผ็ดของ pink pepper ไหมผมรู้สึกว่ามันมีความซ่าๆของกลิ่นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นซ่าที่แบบไม่รู้สึกถึงความเผ็ดมากเป็นกลิ่นแบบซ่านิดนึง <laughs> เกลียดปะคือเป็นกลิ่นที่มีความซ่านิดนึงนะครับ แล้วกลิ่นของ Orange Blossom อ่ะถามว่ามันแสดงตัวชัดไหม ผมว่าช่วงแรกอ่ะเขาไม่ได้แสดงตัวชัดของความเป็น Orange Blossom ขนาดนั้น แต่กลิ่นที่มีความชัดเจนก็คือมันมีกลิ่นของจัสมินครับ แล้วก็มีกลิ่นของความเป็นดอกไม้ขาวขึ้นมาทันทีในน้ำหอมตัวนี้ ทั้งที่โน้ตของความเป็นดอกไม้ขาวอ่ะจะอยู่ที่ middle note นะครับผม และที่สำคัญกลิ่นที่ผมรับรู้ได้เลยก็คือ มันมีความหวานของวานิลาทุกคน เป็นความหวานออกแนววานิลานะครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้ถามถึงกลิ่นกาแฟนั้น ผมรู้สึกว่ามันจะเริ่มมาในช่วงกลางๆของน้ำหอมตัวนี้ครับกลิ่นกาแฟจะเริ่มขึ้นมา แต่มันจะไม่ใช่กาแฟที่แบบว่ามีความรุนแรงมากเป็นกาแฟที่ทำให้รู้สึกถึงความดุดันของกลิ่น มันไม่ได้มีความหวานอย่างเดียว โอเค ผมต้องพูดเลยว่าอย่าง Britney Spears Fantasy อ่ะเขาจะหนักไปทางแบบความหวานความเปรี้ยว ความวานิลาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันดีครับ แต่ว่ามันอาจจะขาดลูกเล่นความเผ็ดไปนิดนึง แต่สำหรับ Yves Saint Laurent Black Opium เนี่ย เขาจะมีความซ่าเขาจะมีความเป็นแบบ วานิลาเขาจะมีความหวานอยู่ในที ซึ่งในกลิ่นของเขา top note middle note base note เนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้แยกกันอย่างชัดเจน ระหว่าง top note กับ middle note ครับมันไม่ได้แยกกันชัดเจน แต่ top note middle note แล้วก็ base note อันสุดท้ายเนี่ยเนี่ยอันนี้จะเริ่มมีความต่าง ช่วงกลางอ่ะคุณจะรับรู้ถึงกลิ่นที่มีความคล้ายคลึงกับ น้ำหอมบางตัวที่มีการยกขา
Uh-oh.
เป็นกลิ่นประมาณนะครับ มีความคล้ายคลึงกันมาก ทั้งที่กลิ่นมันไม่มีความเป็นน้ำผึ้งนะ แต่เราจะ remind ถึงน้ำผึ้งได้อยู่ ผมบอกในหลายคลิปว่า ถ้าน้ำหอมตัวไหนยัดความเป็น patchouli เข้าไป แล้วมันไปตีกับกลิ่นพวกแบบวานิลาครับผม มันจะทำให้กลิ่นมันมีความเป็นแอบแอบรู้สึกถึงความเป็นน้ำผึ้ง ซึ่ง Yves Saint Laurent Black Opium นะครับตัวนี้ มีความหวาน มีความหอม มีความเซ็กซี่ มีความยั่วยวน มีความเหมาะสมกับไปเที่ยวกลางคืนสำหรับสายยั่ว สายเซ็กซี่โดยเฉพาะนะครับผม สายที่แบบว่าเป็นคนเรียบร้อยน่ารักอะใช้น้ำหอมตัวนี้ผมว่ามันจะดูขัดกับบุคลิก แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณมั่นใจอะใช้ได้ไหม ใช้ได้ มันมีอะไรใช้ไม่ได้นะครับผม อยากใช้อะไรใช้เลยครับผม โอเค ตัวต่อไปในเมื่อพูดถึงเขาแล้ว ผมก็จะพูดถึงเขาต่อเลยแล้วกันเนาะนั่นคือตัวนี้ครับ ปิ้ง Jean Paul Gaultier Scandal ครับผม ตัวนี้เป็น Scandal ตัวแรกตัว original ของเขาเลย ผมต้องบอกว่าตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว บอกไปแล้วนะครับว่าน้ำหอมยกขาเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังมากๆ ในยุคนี้เป็นน้ำหอมที่โด่งดังจริงๆ แล้วก็เป็นที่พูดถึงภายในปี สอง ปีมาเนี้ย น้ำหอมยกขาในแวดวงน้ำหอมเนี่ยเป็นที่พูดถึงจริงๆ หลายคนจะพูดถึงน้ำหอมตัวนี้บอกว่าเป็นน้ำหอมที่มีความเซ็กซี่มีความยั่วยวนมีความแบบ เปลือย มีความโป๊ะๆอะไรเงี้ย
Uh-oh.
แต่ส่วนตัวนะครับผมความรู้สึกถึงความเป็นกลิ่นเปลือยๆเป็นกลิ่นเซ็กซี่ของผมอ่ะผมดันรู้สึกถึงความกลิ่น base ที่มีความเป็นมัสมัสมากกว่าที่จะเป็นกลิ่นหวานแบบจัดเต็มอย่างนี้กลิ่นหวานจัดเต็มเหล่านี้บางอันอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีความเซ็กซี่ครับแต่ไม่รู้สึกถึงความโป๊เข้าใจปะความโป๊จะเป็นกลิ่นที่มีความมัสดังนั้น Narciso Rodriguez Versace Bright Crystal กลิ่นท้ายๆของมันนั่นนะครับมีกลิ่นที่ความเซ็กซี่ในตัว ซึ่ง Jean Paul Gaultier Scandal นะครับ เป็นกลิ่นที่เปิดมาด้วยกลิ่นที่รู้สึกว่าเป็นส้มสีเลือดเนาะเป็นกลิ่นที่มีความ citrus แต่ความ citrus ของเขาอ่ะมันจะอยู่ได้สักระยะหนึ่งแล้วมันจะแทนที่ด้วยกลิ่นที่มีความหวาน เป็นกลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้งเดือนห้าหวานจัดๆที่มากับพอพูดถึงน้ำผึ้งของน้ำหอมตัวนี้มันไม่ได้มาแค่น้ำผึ้งอย่างเดียวอ่ะ มันเป็นน้ำผึ้งที่มีความข้นขลัก ที่เราจะจินตนาการถึงเหล่าผึ้งที่ไปเอาดอกไม้ จากเกสรดอกไม้ทุกคนมารวมอยู่ในน้ำหอมตัวนี้ในกลิ่นเดียว แล้วก็กลั้วให้มันเป็นกลิ่นกลมๆของน้ำผึ้งกลายเป็นน้ำหอมตัวนี้ น้ำหอมตัวนี้ผมไม่รู้สึกถึงความเผ็ดมากมายนะครับผมแต่ก็ซ่อนความเผ็ดไว้อยู่นิดๆหน่อยๆน่าจะมี pink pepper ด้วยถ้าไม่มีก็ ก็ไม่มี เหมือนด่ากันเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะลืมแล้วแต่ว่า กลิ่นมันมีความเซ็กซี่มันมีความยั่วยวนมันมีความเตะจมูกแล้วก็เป็นกลิ่นที่ มีความเป็นทั้งน้ำผึ้งแล้วก็ beeswax ทั้งเป็นน้ำผึ้งเป็นทั้ง beeswax มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นน้ำผึ้งเดือนห้าเป็นน้ำหอมที่ความหวานมากหวานสุดๆนะครับ และเป็นกลิ่นที่ติดค่อนข้างจะทนมากเลยผมแนะนำในอากาศประเทศไทยถ้าอากาศร้อนๆนะครับผมเต็มที่เลยนะให้แค่สองสเปรย์ที่ไหล่ครับผมอย่าฉีดเกินนั้นเพราะถ้าคุณไปเจออากาศร้อนมากๆคุณอาจจะไม่ไหวกับน้ำหอมตัวนี้คุณมันเป็นกลิ่นที่แบบว่า มันหวานจริงๆอ่ะเออแล้วก็มีความหอมจริงๆพุ่งจริงๆเป็นน้ำหอมที่พุ่งตัวไปข้างหน้ามันจะไม่ใช่น้ำหอมที่แบบว่ามาแบบ มันมันมันไม่ใช่แบบนี้ มันไม่ใช่มันเป็นกลิ่นที่แบบว่าพร้อมที่จะชนนะครับผมดังนั้นถ้าคุณจะใช้ JEAN Paul Gaultier Scandal ในบ้านเราตัวนี้มีความเป็นผู้หญิงมากๆและเป็นกลิ่นที่ติดทนมากๆกลิ่นค่อนข้างที่จะหนากลิ่นค่อนข้างที่จะแรงดังนั้นเบาสเปรย์หน่อยก็ได้แต่ถ้าพูดถึงความเป็นผู้หญิงน้ำหอมตัวนี้ ผมรู้สึกว่ามีความเป็นผู้หญิงมากๆครับมีความเป็นผู้หญิงมากกว่า Yves Saint Laurent Black Opium เมื่อกี้นี้เนาะโอเคตัวสุดท้าย ที่ผมจะพูดถึงเป็นตัวที่ทำให้ผมคิดที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาผมต้องบอกว่า เวลาพูดถึงแบรนด์นี้ผมจะมีความเขินๆนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ให้เราเขาส่งของมาให้เรารีวิวแต่ถ้าจะไม่พูดถึงเขามันก็จะมีความเขินมีความอายเพราะว่า เขาทำน้ำหอมมาแล้วผมรู้สึกว่ามีคุณภาพครับนั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Souvenirs Parfum ครับ หลายคนอาจจะฟังชื่อนี้แล้วบอกว่าเฮ้ยมึงขายของให้เขาเกินไปหรือเปล่าผมก็อยากจะบอกว่าผมก็อยากขายให้เขานะเพราะกลิ่นเขาค่อนข้างดีจริงและกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีความเป็นผู้หญิงเลยนั่นก็คือกลิ่นนี้ครับ Linji Rose and Musk Exclusive ครับผมตัวนี้ถามว่ามันเหมือนกับน้ำหอมตัวไหนผมบอกเลยครับว่ามันเป็นกลิ่นเหมือนกับน้ำหอมตัวดังที่ราคาแพงมากนั่นคือ DELINA ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะครับและเป็น DELINA ตัวที่เป็นกลิ่น Exclusive ด้วยเป็นกลิ่นหนักของเขาบอกเลยนะครับว่าน้ำหอมตัวนั้นน่ะได้รับการโหวตและเป็นการพูดถึงว่าเป็นน้ำหอมที่มีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงเป็นผู้หญิงมากๆถ้าคุณนึกถึงผู้หญิงสวยถ้าคุณนึกถึงผู้หญิงที่มีความเพรียบผอมมีความแบบ อืมเขาเรียกว่าไงราชนิกูลอ่ะคุณจะนึกถึงน้ำหอมตัวนั้นซึ่งกลิ่นนี้ของ Souvenirs Parfum นะครับผม Linji and Rose Musk Exclusive ตัวนี้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาลองให้คุณชมกันเลยครับ สำหรับโน้ตนะครับผมจะขึ้นรูปให้คุณดูแล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าฉีดมาตอนแรกกลิ่นนี้สิ่งที่คุณจะรู้สึกได้ก็คือ กลิ่นของรสลิ้นจี่คว่ำใส่หน้าทุกคน <laughs> มันเป็นเหมือนกับว่ารถที่แบกลิ้นจี่มาไปเอาลิ้นจี่มาสวนอะคว่ำมาใส่หน้าคุณอะแล้วมาทั้งแบบน้ำลิ้นจี่มาทั้งแบบเนื้อลิ้นจี่มาทั้งผลลิ้นจี่ครับผม เป็นลิ้นจี่ที่มีความแบบเป็นลิ้นจี่เลยอะแต่เป็นลิ้นจี่ที่ เป็นผู้ดีมากๆครับผมต้องพูดอย่างนี้น้ำหอมหลายตัวพยายามที่จะทำตัวเป็นสิ่งที่เขาบอกมาในโน้ตเช่นน้ำหอมบางตัวบอกว่าตัวเองเป็นกลิ่นของพีชก็จะเป็นพีชเลยซึ่งพีชมันจะกลายเป็นกลิ่นที่ synthetic มากถ้าคุณพยายามที่จะเป็นมันมากเกินไปแต่น้ำหอม Souvenir Parfum ที่ชื่อว่าลิ้นจี่ Rose and Musk Exclusive นะครับ ตัวนี้เขามีความเป็นลิ้นจี่แต่ลิ้นจี่เขามาแบบ พอดิบพอดีมีความเป็นผู้ดีมากและมีความเป็นลิ้นจี่ที่มีความเหมือนจริงมากๆครับผม แล้วหลังจากที่มันเป็นลิ้นจี่ให้เราได้ดมกันเนื่องจากว่าโน้ตของเขามันมาโดยรวมและผมสังเกตว่าโน้ตของเขามีกลิ่นของลูกแพรและก็มีกลิ่นของเบอร์กามอตด้วยส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าเบอร์กามอตกับลูกแพรเนี่ยเขาตีรวมๆมาด้วยกันทำให้กลิ่นของลิ้นจี่กับแพรมารวมกันแล้วเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่มีความใสมีความกังวานครับมีความกุหลาบมีความเป็นวานิลาอยู่ในกลิ่นนี้นะครับผมซึ่งถ้าคุณได้ฟังโน้ตที่ผมพูดมาทั้งลิ้นจี่ทั้งกุหลาบทั้งวานิลาคุณจะรู้เลยว่าสามกลิ่นนี้เอาแค่สามกลิ่นนี้ที่เขาใส่มานะ มันเป็นกลิ่นที่มีความเป็นผู้หญิงมากๆแล้วการ blend ของเขาไม่ใช่การ blend ที่แบบว่าฉันเป็นกุหลาบฉันเป็นลิ้นจี่อะไรเงี้ยมันไม่มีการตีกันนะเป็นเหมือนลิ้นจี่กับกุหลาบที่จับมือกันสมานฉันท์กันแล้วก็ส่งกลิ่นให้คุณได้กลิ่นครับผม เป็นกลิ่นที่ลิ้นจี่ที่มีความใสมีความกังวานมีความหอมแล้วก็มีความหวานมากๆแต่ทุกอย่างมาแบบพอดิบพอดีไม่ได้หวานจนแสบจมูกนะครับผมก็เลยทำให้กลิ่นนี้ผมรู้สึกว่าเออเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงมากๆแล้วก็พออยู่บนร่างกายเราไปเรื่อยๆพอกลิ่นของลิ้นจี่มันเริ่ม บางเบาลงนะครับผมแต่ก็ยังมีวิญญาณของความเป็นลิ้นจี่นะเขาจะเริ่มเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นมีความหวานแล้วก็มีความลิ้นจี่ครับผมนี่คือโดยรวมของน้ำหอมตัวนี้เป็นกลิ่นที่รู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงสวยเป็นผู้หญิงน่ารักเป็นผู้หญิงที่มีความ professional เป็นผู้หญิงที่เป็นราชินีกูลสำหรับผมนะครับผมโอเคผมก็ได้พูดถึงน้ำหอมที่มีความเป็นผู้หญิงไปทั้งหมดหกกลิ่นแล้วนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าสำหรับน้ำหอมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลิ่นไหนตัวไหนผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขาเขียนมาเราทุกคนสามารถใช้น้ำหอมได้ทุกกลิ่นครับไม่ใช่ว่าผู้หญิงไม่สามารถใช้น้ำหอมผู้ชายได้ไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่สามารถใช้น้ำหอมผู้หญิงได้ใช้ได้แต่ที่เอามาพูดให้ฟังเพราะว่าน้ำหอมในเนี้ยที่พูดมาเป็นกลิ่นที่ผมดมและส่วนตัวผมดมรู้สึกว่ามันมีความเป็นผู้หญิงมากกว่าที่จะเป็นผู้ชายซึ่งไม่ได้แปลว่าผู้ชายใช้ไม่ได้นะครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งให้กันด้วยนะครับผมเราจะได้กลับมาเจอกันอีกวันนี้ผมแบงค์วานานะครับ สวัสดีครับ แอดมาอีสัตว์